และนี่คือสีหน้าตอนที่ศิวาไม่ได้ใส่แว่นและกำลังจ้องมองอะไรสักอย่าง คือตามันหยีเพราะว่าสายตาศิวาสั้นและก็เอียงค่อนข้างเยอะ วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตค่าสายตา และก็ตัดแว่นใหม่ที่หอแว่น Better Vision จะบอกว่าพี่ๆเขาดูแลดีมาก พี่ BVAX Master เนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาที่วัดสายตาละเอียดแล้วก็แม่นยำมากๆ และพี่เขาช่วยดูว่าเราใส่เลนส์แบบไหนแล้วจะสบายตาที่สุด เหมาะกับศิวาที่ชอบใส่แว่นแล้วตาล้า
ถ้าปกติเวลาตาเราล้าเนี่ยให้พักสายตาควบคู่เนี่ยได้แต่ปกติพอเป็นยุคนี้เนี่ยการพักสายตาเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับทุกคน
ครับ
อาจจะต้องแบบใช้เลนส์พวกลดอาการตาล้าเนี่ยช่วยควบคู่ไปด้วย
ครับ อย่างกรณีเมื่อกี้ที่เอาอันนี้มาใส่อันนี้คือ
เติมบวกอ่อนๆให้ เวลาเรามองใกล้ๆอะค่ะมันจะเห็นดีขึ้น
ครับ อ่า
โอเคพอวัดสายตาเสร็จแล้วก็มา test การมองเห็นกันดูว่าเรามองเห็นเป็นยังไงบ้าง
เปิดโลกมากคือเป็นการวัดสายตาที่แบบ ละเอียดมากอะแล้วเมื่อกี้พอใส่ลองออกไปเดินคือสบายตามาก
และก็ถึงเวลาเลือกกรอบแว่น โอ้ my god คือมันเยอะมาก มีทั้งหลายดีไซน์หลายแบรนด์หลายราคา
มาก
อันนี้เลือกตามความเหมาะสมได้เลย แต่ก็จะมีพี่พนักงานคอยให้คำปรึกษาและก็ช่วยเลือกแว่นที่เหมาะกับรูปหน้าเราด้วย แล้วที่สิวาประทับใจมากๆเลยคือที่หอแว่น Better Vision เนี่ยเขามีบริการตรวจวัดสายตา ล้างแว่นและก็ปรับดัดแว่นฟรี ไม่ต้องเป็นลูกค้าหอแว่นก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ด้วยนะ
ฟรี
พอเลือกกรอบแว่นได้แล้วพี่เขาก็จะมาวัดจุดกึ่งกลางสายตา
นะ
รอบนี้สิวาอยากเปลี่ยนลุคนิดหน่อยโดยการเลือกกรอบแว่นที่ไม่มีโครงเพื่อให้หน้าสว่างขึ้น รอแค่แวบเดียวสิวาก็เชแวบมารับแว่นที่ตัดไว้ได้แล้ว และนี่คือ first impression ที่ได้ใส่แว่นใหม่
โอ้ใสมากเลย
ยาก
<laughs> โอ้แต่สบายตาครับ
ส่วนตัวคือสิวาถูกใจ 100%เลยที่หอแว่นเขามี
แต่
BVAX Warranty คือถ้าใส่แว่นเราไม่สบายหอแว่นเขามีบริการเปลี่ยนค่าสายตาของเลนส์ให้ฟรีภายใน 1 ปี โอเคเลิกตาล้าตาหยีเพราะแว่นใหม่ใส่แล้วสบายตามาก